อ่าโอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะฮะวันนี้นะครับ ฝนตกทั้งวันเลย ก็อากาศก็ชุ่มชื่นไปหมดอะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่ว่าหว่านปุ๋ยไป ก็ห้าวันวันนี้นะฮะหลังจากที่หว่านปุ๋ยไปสูตรสิบแปด แปด แปดกับศูนย์ ศูนย์ หกสิบ อัตราหนึ่งต่อหนึ่ง เดี๋ยวดูหน้าในก่อน แหมแล้วฝนน่าดูเลยครับ แต่ดีฝนตกเงี้ยข้าวดีฮะ ข้าวผมก็อายุอยู่ที่เท่าไหร่สี่สิบแปดวันละสี่สิบแปด สี่สิบเก้าวันละ เดี๋ยวไปดูกันฮะว่างามไหม แต่แปลงเนี่ยแปลงนาในเนี่ย แปลงน้อยเนี่ย ดำก่อน นานอกอะนานอกคือนาต้นตาลนะนาแปลงใหญ่ที่มีโซลาร์เซลล์เลยครับ ดำก่อนวันหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวไปดู แต่แต่แวดครับ ฝนลงเม็ดตลอดเลยนะเพื่อนแต่แต่แบบไม่หนักไง ยิบยิบยิบ แต่ทางหน้าเหมือนอาจจะหนักเห็นแบบขาวโพลนเลย ดูดิ นี่ถึงแล้วครับผม นาแปลงแรกเลยฮะ แปลงในบ้านแปลงหลังบ้านแหมแปลงนี้ดีจังเลย อันนี้เป็นนาดินเหนียวข้าวแปดห้าเหมือนกันครับพันธุ์เดียวกันเลย แต่ต้นลักษณะข้าวก็จะผิดผิดกันหน่อยอันนี้เหมือนจะโตต้นใหญ่กว่าหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ ข้าวก็แต่งตัวแล้ว เริ่มจะแต่งตัวนะฮะ ก็ระวังหนอนกอครับ ช่วงนี้ นี่ เห็นไหมเพื่อนเขาจะแบบ เราใช้ปุ๋ยสูตรอะเราไม่ได้บ้ายูเรียเขาจะนวลๆอย่างเงี้ยฮะ แบบกินนวลๆไปเรื่อยๆอย่างนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยอ่ะใกล้ๆนี่ นี่นะฮะ อยู่ที่เกือบเกือบห้าสิบวันสี่สิบแปด สี่สิบเก้าวันครับ นี่ ไปเดี๋ยวไปดูนานอกอีกแปลงหนึ่งแปลงใหญ่เดี๋ยวจะไปนอนเล่นที่นู่นนะฮะเดี๋ยวหาซื้อน้ำกระชงกระชายดำไปจิ๊บจิ๊บ <laughs> ไป ก็อันนี้นะฮะก็เป็นอีกแปลงหนึ่งของพ่อผมที่ว่าถัดถัดมานะฮะ นี่ งามปีนี้ข้าวดูดีทุกแปลงเลยเพื่อนๆแต่ก็ยังไม่รู้จะยังไงนะว่าลูกหลีทุกคนหรือเปล่า ก็ไป โหยางหน้าอ่อนไปหน่อย เนี่ยอันนี้คือแก่ยูเรียเยอะดำปีเลย เนี่ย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  คือส่วนตัวผมนะผมจะใช้ยูเรียกระทุ้งแค่ตอนข้าวหว่านทีแรกฮะ รวงแรกกระทุ้งให้แบบตะพื้นขึ้นมา ยูเรียล้วนเลยแรกๆแต่ถ้าใครไม่ชอบล้วนก็ ผสมกับสิบหกยี่สิบก็ได้ แต่ผมหน้าดำไงคือผมดำเสร็จพอติดตัวปุ๊บผมเอายูเรียแต่งหน้าไปเลย บางๆนะฮะบางๆเลยอะ คือแบบยี่สิบก็ไร่หว่านไปสี่ลูกห้าลูกประมาณเนี้ย ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ไร่นะ แล้วก็ผมมาเน้นผลสอง ผลสองผมใช้เอ่อ สิบแปดแปดแปดกับสิบหกยี่สิบ แล้วก็ ผลสุดท้ายก็มาใช้สิบแปดแปดแปดกับศูนย์ศูนย์หกสิบเป็นรับท้องให้เขากินตอนแบบให้เขามีอาหารกินบำรุงท้องเขาบำรุงแป้งบำรุงอะไรเงี้ยนะฮะใช้ตัวศูนย์ศูนย์หกสิบ หรือใครทุนสูง อยากได้แบบดีๆก็ นาดินทรายนะ ของผมเป็นนาดินทรายไง ก็สิบหก สิบหก แปด เท้าก็ศูนย์ศูนย์หกสิบก็ได้ หรือไม่ก็สิบห้า สามตัวเท้ากับศูนย์ศูนย์หกสิบก็ได้ ผลรับท้องอะไรครับ หนึ่งต่อหนึ่ง มันทั้งนี้มันก็ไม่ตายตัวนะแล้วแต่ชอบนะฮะ แล้วแต่พื้นที่ด้วย อ่า พวก สามสิบศูนย์ศูนย์ดอกจิกอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ค่อยแนะนำนะฮะ ไป อ๋อตอนนี้เราอยู่สายคลองเลยครับผม เนี่ยถ้าย้อนไปทางนี้ถ้าย้อนกลับหลังไปอะไปออกในตัวเมืองพิจิตรเลยนะครับออกคลองกระเชนเลย แต่ถ้าตรงไปเรื่อยๆเนี่ยเลาะคลองไปเรื่อยไปไปเส้นมอนอพิษณุโลกเลยฮะไปโผล่หลังมอนอเลยครับ อ่ะถึงขัดคลองเป็นวางแล้วเดี๋ยวผมจะเลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนะไปคลองโนนไปถนนเส้นพิจิตรกำแพงเพชร เลี้ยวซ้ายสามง่ามเห็นปะ เนี่ยครับไปแล้วเรายิงตรงให้ถึงสี่เลนเลย โอเคครับเพื่อนเรามาถึงยูเทิร์นคลองโนแล้วอ๋อน้ำเพียบเลยฝนตก มา เดี๋ยวเราแวะปั๊มหาอะไรกิน เบียร์ช้างคนหนึ่งฮะ ตังค์อ่ะ อืม ก็สิบไปก็ได้มั้ง เท่าไหร่ครับ ไม่เอาฮะ จัดไป เบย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 ดูรถให้ดี เส้นนี้ซะด้วย เล่นกันบ่อย คึมขนาดนี้โซลาร์เซลล์ผมจะออกไหมเนี่ย <laughs> ออกเหมือนออกนะ ก็ยังออกนะคึมขนาดนี้แต่ออกไม่แรงนะครับ แต่ถ้าเทียบกับไอ แผ่นอะไรนะโพลีเหรอของผมสีดำเรียกโมโนปะไม่แน่ใจเหมือนกันนั่นแหละ ถ้าอากาศไม่มีแดดอะของผมจะออก แต่พวกนั้นจะไม่ออกเลยไม่มีแดดอะหรือออกก็จะออกน้อยกว่ามากแบบจ๊อบๆเลย ทางผมออกแบบ น้อยมากของเขาก็ต้องน้อยกว่าไปอีก นี่คือเรื่องจริงนะครับเพราะเมื่อเช้าไปตอนสายๆไปนาลุงใช้มา ที่เขาติดเหมือนกันนะนะ ของเขาไม่ออก ออกลินลินจ๊อกจ๊อกเอง นี่ ของนารานะครับแปดห้าเหมือนกันนี่นี่ออกกันนี่ เนี่ย แต่แม่ออกก่อนพวกนกกระจีล่อเละเลย <laughs> ดูสินะกินเป็นแส้เลยนะ แต่ข้าวนาเนี้ย อย่างกระจังงามกว่านาใน เออแปลกแต่อย่างว่าใช้ปุ๋ยสูตรปุ๋ยนาดินทรายด้วยเนาะแต่ทางในมันเป็นนาดินเหนียวอะ ดูสิเพื่อนดำเลยไม่ได้ใส่ยูเรียนะเพื่อนก็เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวดูใกล้ๆครับ เนี่ยครับผม อืม งามตรงนี้ลูกกอนี่ นี่นะฮะ ไปเดี๋ยวเราไปที่กระท่อมเราดีกว่าโอ้คึ้มไม่มีแดด ลื่นหัวแตกซะมั้ง <laughs> ไป อ้าวนาตาเบิ่มปั่นไปแล้วนะครับ เนี่ย ข้าวเสมอดีจังเลย เยี่ยมเลยฮะตรงนี้ตรงสอนบ่อบาดาลไปหายแดงไปเลยครับ โอ๊ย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  อย่าหล่นนะ <laughs> ผู้ชม เฮ้ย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 โอ้โห ว่าวิชาตัวเบา นี่ถึงที่พักแล้ว นี่แหละ ที่หลบภัยของผม <laughs> เดี๋ยว ออกขนาดเนี้ย เนี่ย เนี่ย ออกเหมือนประมาณบ่อหน้าสองอะ ดูดิครับ แต่ก็ ยังออกนะของใช้ไม่ออกเลยเมื่อเช้า เอาเอาดีก็เหมือนน้ำรั่วรูปูไป <laughs> นี่ฮะ เริ่มงามละปุ๋ยพวกนี้จะกินทนนะครับปุ๋ยสูตรปุ๋ยกระดูกอะไรพวกนี้ฝ้าหน่อยนะกล้องโดนน้ำ นี่ฮะก็ถือว่างามถือว่างามเพื่อนๆพอได้พอได้ เดี๋ยวดูอีกทีตอนออก แล้วก็ตอนเก็บเกี่ยว นี่นะครับเดี๋ยวพาเดินดูข้าวสักนิดนึง โอ้มีไข่หอยเชอรี่ด้วยครับ นี่ ไข่น้องหอยเชอรี่ ปล่อยเขา เพราะว่าเขาจะสูญพันธุ์ละนกกินหมด ก็มีตรงนี้นะฮะที่ว่าจะต้นเล็กหน่อยไม่ค่อยงามหน่อยนะ เนี่ย ตัวแถวแถวบ่อที่โดนน้ำบ่อบาดาลนะครับ แต่หลักๆก็ พอได้ นี่นี่นี่ที่ที่บอกให้ระวังหนอนกอนะ วิทำไมไข่หอยเชอรี่เยอะจัง นี่นี่ไงคือหนอนกอลักษณะนี้ที่กินไส้แต่ผมฉีดยาไปแล้วแหละ เนี่ยดึงเข้ามาเขาจะมีกัดอย่างเงี้ย ข้าวช่วงเนี่ยต้องระวัง นี่ก็เป็นแต่ผมฉีดยาไปแล้วนะครับ ให้พวกน้าลือมาฉีด ถ้าเห็นเริ่มมีอ่ะฉีดเลยครับ หรือปลายใบ ปลายถ้าปลายใบเริ่มมีรอยกัดอ่ะ เนี่ยปลายใบหาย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 อ่ะ ฉีดเลยเพื่อนๆหนอนยาแมลงพวกอยู่อยู่ง่ายครับหนอนพวกนี้ เอ๊ะทำไมหอยเชอรี่เยอะจังนี่ก็ตัวหนึ่ง นี่ก็อีกนี่ เมื่อก่อนเนี่ยกัดข้าวเก่งมากแต่เดี๋ยวนี้โดนนกปากห่างเล่นหมด นี่เต็มไปหมดเลยครับ อันนี้ใส่ขี้หมูไป เนี่ยแต่พอออกมาไกลๆบ่อช่วงนี้นะพอช่วงนี้ไปดีงาม อันนี้ก็ดีครับ เฮ้ย เจอแค่ นี่มันมาเลยนี่เพื่อนๆนี่ นี่ เต็มไปหมด เอาปล่อยเขา ไปครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละพาขี่รถกิลมชมวิวดูบรรยากาศฟ้าครึ้มฝนนะ ยังไงก็รอติดตามตอน ข้าวออกนะฮะเดี๋ยวก็จะอาจจะแต่งหน้าสักทีนึงบางๆครับตอนข้าวโผล่เพนะ ยังไงรอชมนะครับ ไปแล้วเพื่อนๆ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวฝากฟังหน่อย วันนั้นเจอคอมเมนต์มีพี่คนนึงบอกโอ้ยต้นทุนสูง แล้วจะเหลือเหรออะไรอย่างเงี้ยแค่เริ่มดำก็ไร่ละพันแล้วใช่ไหม แต่ นามันรกคือปัจจัยนามันรกไง เพื่อนๆเข้าใจปะ พอนารกผมถ้าผมไปฝืนหว่านอ่ะผมก็ไม่ได้กินเหมือนผมเสียเวลาฟรีไปเดือนไปสามเดือนสี่เดือนอ่ะ โดยแบบทำแล้วมาลุ้นว่าเฮ้ย จะขาดทุนหรือเปล่าวะเฮ้ย มันจะได้หรือเปล่ายิ่งทำยิ่งอีเด้งยิ่งเยอะยิ่งทำยิ่งแน่นยิ่งทำยิ่งแน่นถ้าไม่ดำไม่ได้กินเพราะ โซนแถวบ้านผมผมต้องทำนาตลอด เพราะส่วนมากเขาทำนาเป็นหลักกันใช่ไหมคือมันพลาดไม่ได้ไงพี่ถามว่าเหลือไหมเหลือเหลือเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้น แต่ก็อยู่ได้อะ ก็คุ้มทุน แต่ถ้าพี่มองแบบถ้าเราไปมองแบบโอ้ยทำนาต้องเหลือห้าสิบห้าสิบลงทุนไปแสนหนึ่งต้องได้สองแสน โอ้โหแบบนี้ก็ตึงตายเลยดิ ฮะ คือเราต้องมองหลักตามความเป็นจริงบางบางทีแบบทำไม ไม่ใช้ปุ๋ยชีวภาพทำไม คือหนึ่งไงผมทำรถเกี่ยวด้วย ผมไม่ได้ทำงานหน้าเดียวอ่ะโอเคถ้าพี่ทำงานหน้าเดียว โอเคพี่อาจจะหมักปุ๋ยใช้เองถามว่าดีดีผมยังใช้พวกขี้หมูแห้งพวกอะไรมาใส่เลยผมก็อยากให้ดินดีไง ฟางผมก็ไม่ค่อยเผาเนี่ยถ้าพ่อมารักเผาผมไม่เผาหรอก ปั่นหมักตลอดใช่ไหมล่ะ นั่นแหละรู้อย่างบางทีมันก็อยากทำให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมจะไม่ใช้ยาเคมีแรงๆแล้วไม่ใช้ยาเหม็นไม่ใช้ยาที่แบบไอ สี่จี ห้าจี ที่หวานแล้วแมลงตายดิ้นเป็ดลงไปเป็นเปี้ยอะไรผมไม่เอา ผมใช้แล้วผมเลือกใช้ไง คือผมนึกถึงตัวแบบแบบว่าเป็ดอะพี่ ยังเป็นเปี้ยเลยแล้วเราแล้วเราจะไม่เป็นไรเหรอใช่ไหมเราผมก็คิดแบบนั้นไงผมก็ไม่เอาบางทีไปย่ำเทือก กระเด็นเข้าหูเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ เจ๊งนี่มันอาจจะดูดซึมซึมซับสะสมไปเรื่อยๆก็ได้ใช่ไหมผมก็เลยเลือกที่จะไม่เอาแหละ แต่ผมก็รับฟังนะทุกทุกนั่นนั่นแหละ ทุกคอมเมนต์นะครับ เห็นต่างได้พี่แหมคนเราต้องคุยกันใช่ไหมไม่ใช่ว่าผมบุกถูกที่สุดแต่ก็คือ จะบอกไงอะเดี๋ยวนั่งมองวิวไปนะ คือก็อย่างที่บอกอะพี่ถ้าให้เหลือต่อเหลือนาหวานนะมันเหลือเยอะกว่าอยู่แล้วแต่ในกรณีแบบ ถ้านามันรกอีเด้งอะพี่นึกออกปะข้าวปนอะที่แบบเวลาล้มแล้วมันขี่ข้าวแล้วพอหว่านปุ๋ยไปก็แย่งปุ๋ยข้าวกินหมดอะพี่ คือ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เหลือเหลือแต่ฟางอย่างนั้นนะผมก็ไปเกี่ยวข้าวมาพี่ลองเข้าไปติดตามดูสินาไหนที่อีเด้งเยอะๆยิ่งฝืนทำก็ยิ่งเจ๊ง แล้วไม่ทำก็ไม่ได้ต้องทำ พอไปฝืนตัด ตัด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 นะเข้าเป็นเชื้อราอีกไอ้ใบที่มันโปะอยู่อะ เคยตัดติ <laughs> ก็นั่นแหละครับถ้านาใครไม่รกก็ไม่ต้องดำถ้านาใครรกอีเด้งเยอะกัดฟันดำไปเถอะแล้วก็ดูแลดีๆน้ำท่าอย่าให้ขาด ถ้าคุมหญ้าเล็กๆได้ก็สบายแล้วเนี่ยผมก็เติมเรื่อยๆเรื่อยๆก็ชิวแล้วเนี่ยก็ขึ้นเงี้ยก็รอเก็บเกี่ยวก็นู่นรอ จะตกม้าตายอีกทีก็ถ้ามีศัตรูพืชร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยมากินข้าวตอนจะเหลืองอ่ะ ไฟที่แล้วตั้งตัวไม่ทันเลย แมงกระเบื้อง ไม่เคยเจอ อ่ะโอเคครับพี่ประมาณนี้ไปแล้วครับ